สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่เกม Puzzle Farm นั่นเอง EP นี้จะเป็น EP ที่ 2 ที่เราจะมาถอนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนนะตอนนี้เราไม่สามารถต้องบอกว่าเราไม่สามารถหาเหรียญธนบัตรสีเขียวได้แล้วนะทุกคนไม่สามารถหาคะแนนจากการเล่นได้แล้วเป็นธนบัตรสีเขียวเราจะได้เฉพาะเหรียญทองนั่นเองซึ่งในคลิปนี้อีกนิดนึงเราก็จะได้900 กว่าเหรียญทองแล้วนะครับเราจะมาลองแลกลองดูนะครับถ้าเกิดว่าเราแลกสำเร็จไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้ไหมนะครับจะมาอัปเดตให้แล้วกันนะครับซึ่งเราเล่นแบบสายฟรีไม่มีการเชิญเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถแลกได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบสายฟรีนั่นเองนะครับ สำหรับใครนะครับที่ทำการถอน1บาทไปแล้วนะครับต่อมาการถอนของเราก็จะเพิ่มเป็น3บาทนั่นเองนะทุกคนโอ้โหนะเริ่มบิดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เริ่มบิดขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่า3บาทถอนได้ไม่รู้จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวต้องมารอดูอีกทีนะทุกคน ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราดูวิดีโอให้จบก่อนซึ่งจะเป็นโฆษณาที่เราได้เฉพาะเหรียญนะทุกคนบอกไว้ก่อนได้เฉพาะเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญทองเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่จะทำการหาคะแนนนั่นเองสำหรับการเล่นหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเรานั่นเองแล้วเราเล่นไปสักพักแล้วกันเพื่อจะทำให้ภารกิจของเรานี่สำเร็จนะทุกคน เดี๋ยวลองเล่นก่อนเดี๋ยวเอาให้เต็มก่อนนะ เราจะมั่วๆเลยเต็มเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูสำหรับภารกิจรายวันของเรากันดีกว่าตอนนี้เต็มเรียบร้อยแล้วนะภารกิจรายวันสามารถรับ สูงสุดนะครับได้อยู่ที่100เหรียญทองนั่นเองกดคลิกรับไปได้เลยทุกคนตอนนี้เรามีครบเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามีครบเรียบร้อยซึ่งการถอนของเราขั้นต่ำนะครับจะต้องใช้อยู่ที่3บาทใช่ไหมตอนนี้เรามีแค่2บาท3สตางค์เท่านั้นเดี๋ยวเรามาลองแลกกันดีกว่านะทุกคนเรามาลองแลกกันดีกว่าตอนนี้ถึงขั้นต่ำเรียบร้อยเอาเดี๋ยว990ไหมโอ้โหขาดอีกแค่เท่าไหร่3คะแนนทุกคน ครบไหมอ่ะครบเรียบร้อยแล้วนะทุกคนครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถแลกได้ไหมนะครับเดี๋ยวกดคลิกแลกเลยแล้วกันนะกดคลิกแลกเลยนะ ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่18บาทแล้วนะครับตอนนี้เรามีอยู่ที่20บาทนะทุกคน ตอนนี้เรามีอยู่ที่20บาทเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาแลกกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถแลกได้ไหมถ้าเกิดว่าแลกไปแล้วนะครับขั้นต่ำในรอบต่อไปนะครับหลังจากที่เราแลกนะจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันซึ่งการแลกรอบที่แล้วเดี๋ยวมาดูนะว่าการแลกของเราประวัติการถอนครั้งแรกเราถอนไปอยู่ที่1บาทนะทุกคนอันนี้เข้าอยู่นะต่อมาเดี๋ยวมาแลกลองดูกันดีกว่าว่าจะสามารถแลกได้ไหมกดคลิกถอนเงินนะตอนนี้นะครับเราได้ถอนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอยู่ที่ 3 บาทนั่นเองนะครับ อยู่ที่ 3 บาทนะสำหรับการแลกของเรานะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ เดี๋ยวมารอดูอีกทีแล้วกันว่าเงินจะเข้า TrueMoney Wallet ไหมและคลิปนี้ถัดไปถ้าเกิดว่าผ่านไป 13 ชั่วโมงก็คือเป็นวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เราจะยังสามารถแลกได้อีกอยู่ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำการแลกเงินเข้า TrueMoney Wallet นั่นเองคลิปนี้มาทำการถอนให้เพื่อนๆดูนะครับว่ายังสามารถถอนได้อยู่ถ้าเพื่อนๆทำการสะสมให้ครบคะแนนอยู่ที่ 990 คะแนนนั่นเองนะ เจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ